UNFCBKK YouTube channel.
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะวันนี้เรามาอยู่ที่แขวงสามวาตะวันตก แล้วก็เขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร อยู่ที่กลุ่มเพาะเห็ดถุงเพื่อเศรษฐกิจชุมชน วันนี้จะพาท่านมาดู เรื่องของกระบวนการผลิตเห็ดและก็วันนี้มีรายสินค้าใหม่ๆของกลุ่มนี้มาแนะนำด้วยนะครับเชิญติดตามทางนี้เลยครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมพามาดูเรื่องกระบวนการผลิต และก็ผมมาเจอแล้วฮะ เจอหนูทดลองไม่ใช่นะฮะเขามีงานวิจัยแล้วสำหรับเห็ดหลินจือ ผมมาเจอพี่ที่เขาทดลองทานเห็ดหลินจือ เฮ้ยเห็ดหลินจือแดงถูกแล้ว พี่ทานแบบไหนฮะต้มหรือคั่วหรือแกง
ต้ม
ต้มทานน้ำ
น้ำ
ที่เราบอกว่าตอนแรกเราเป็นอะไรก่อน
เป็นเบาหวาน
เป็นเบาหวาน เป็นเบาหวานอยู่
อ่า
แล้วก็พอดีกลุ่มเพาะเห็ดถุงเพื่อเศรษฐกิจชุมชนน่ะเราทำเห็ดหลินจือแดงด้วยก็เลยลองไปต้ม
ใช่
แล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
มันก็ดีน้ำตาลลด
น้ำตาลลดอยู่ๆรู้ได้ไงน้ำตาลลดฮะ
จาก ก็จาก200กว่าก็ลดเหลือ100กว่า
อ๋อเรามีตัวตรวจแล้วเพราะเป็น
มีตัวเจาะเลือดไงเจาะเลือดเช็ค
อ๋อก็เป็นอาสาสมัคร อ๋อ เราก็เลยมาเจาะแล้วลด
อ่า ลด
เราไม่ได้คิดไปเอง
ไม่คิดเพราะว่ากินมาทุกอย่างแล้วไม่เคยลดแต่มากินที่นี่แล้วมัน
ครับ ก็เลยมากินเห็ดหลินจือแดงเนี่ยที่เราผลิตกันเองแล้วก็ลด
ใช่
แล้ว ตอนนี้ยังกินอยู่ใช่ไหมฮะ
ยังกินอยู่
นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้พามาพบกับตัวจริงเสียงจริงที่ทดลองกินเห็ดหลินจือแดงด้วยตัวเองแล้วก็ผลเป็นอย่างไรท่านทราบไปแล้วนะฮะก็ยังไงฝากในเรื่องของเห็ดหลินจือแดงของกลุ่มเพาะเห็ดถุงเพื่อเศรษฐกิจชุมชนแขวงสามวาตะวันตกเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครกลุ่มนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาท่านไปชมในโรงเห็ดและก็วิธีการขั้นตอนต่อไป ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ขณะนี้ ผมอยู่ที่ แขวงสามวาตะวันตก เขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร และอยู่กับ ประธานกลุ่ม เพาะเห็ดถุงเพื่อเศรษฐกิจชุมชนนะฮะซึ่งกลุ่มนี้ปีที่แล้วเราได้มาทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบลของปีพ.ศ. 2563 และก็ขับเคลื่อนนะฮะเป็น เกษตรอุตสาหกรรม ซึ่งกลุ่มได้ทำการเพาะ เห็ดถุงนะฮะ ปีที่แล้วจริงๆลายของ เห็ดของเรามีอะไรบ้างนะบาง
มีเห็ดนางฟ้าภูฐาน
ครับ
แล้วก็เห็ดนางรม
เห็ดนางรม
สองอย่างที่ทำอยู่
สองอย่าง แต่ปีนี้ฮะ2564 เนี่ย สภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครเราก็ยังลงนะฮะมาติดตามลงมา สอบถามความต้องการของกลุ่มนะฮะว่าการที่กลุ่มขับเคลื่อนมาแล้วเนี่ยจากปีที่แล้วและปีนี้เนี่ย ยังต้องการจะขับเคลื่อนไปทิศทางไหนโดยที่ให้กลุ่มเป็นผู้พูดคุยกันเองนะครับมีการประชุมของกลุ่มแต่วันนี้ที่อยากจะมา นำเสนอและให้ทุกท่านได้รู้จัก ก็คือวันนี้กลุ่มได้เริ่ม เพาะเห็ด หลินจื
ลิ้นจือแดง
อแดงครับท่านผู้ชมนะฮะจริงๆเห็ดหลินจือเนี่ยเป็นสมุนไพรนะครับแล้วก็
ใช่
ทำไม บางนะถึงมาเพาะเห็ด หลินจือแดง
เอออย่างว่านะเพราะตอนเนี้ย เห็น ว่ามันช่วยกันเป็นเบาหวานความดันได้ก็เลย เอามาลองทำดูแล้วก็ ดีมันก็ผลงานก็ขึ้นดีเหมือนกันละ
คือยังอยู่ขั้นที่เราทดลองอยู่
ทดลองอยู่ครับ
แต่ ครั้งแรกเดี๋ยวเล่าให้ท่านผู้ชมฟังก่อนนะว่าครั้งแรก
อันนี้ครั้งแรกอยู่
ที่ชุดหนึ่งที่เรามาทำนี่มันโอเคไหมครั้งแรกล็อตแรก
ก็โอเคเลย ก็ดอกมันก็ออกพร้อมพึบกันหมดทีเดียวใช้ได้เลย
อย่างนี้เลย นะครับ เมื่อกี้ผมเข้าไปชมแล้วดอกออกมาพร้อมกันเรียงกันสวยงามเดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมมาได้เห็นภาพในโรงเห็ดหลินจือแดงด้วยนะครับ
ครับ
ครับก็ อยากบอกท่านผู้ชมว่านะครับวันนี้สภาเกษตรกรเองกรุงเทพมหานครเองก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนไปกับเกษตรกรนะครับโดยที่ กลุ่มเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ต้องพร้อมที่ขับเคลื่อนไปกับเราอย่างเช่นกลุ่มเพาะเห็ดถุงเพื่อเศรษฐกิจชุมชนตั้งแต่ปีที่แล้ว 2563 นะฮะการลงมาขับเคลื่อนทั้งเรื่องของสื่อเรื่องของการประชาสัมพันธ์แล้วก็ จนทำให้เป็นที่ยอมรับเรื่องของก้อนเห็ดที่เนี่ยเราเน้นคุณภาพ ถ้าไม่มีคุณภาพบางเก็บไว้
ไว้เปิดเอง
เปิดดอกเห็ดเอง นะแล้วก็เก็บดอกเห็ดขาย
ใช่
แล้วยังมีการแปรรูปที่ปีที่แล้วเราเอาวิทยากรมา
น้ำพริกเห็ด
น้ำพริก
นะฮะ
ก็ยัง ขับเคลื่อนกันอยู่
ครับครับ
แต่ก็บอกว่า
ก็ยัง ตอนนี้ยังเพราะว่ายังดอกยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
นั่นคือจริงๆเราเตรียมความพร้อมไว้ป้องกันถ้าเกิดเห็ดล้นตลาด
ใช่ใช่ถ้ามันเหลือลดล้นตลาดปุ๊บเราเอามาแปรรูป
เราก็แปรรูปนะฮะนั่นคือเรา
ทีหลังอีกทีหนึ่ง
เตรียมความพร้อมก่อนเป็นการป้องกันนะฮะก็อยากฝากนะครับเห็ดหลินจือแดงของกลุ่มเพาะเห็ดถุงเศรษฐกิจชุมชนเพื่อเศรษฐกิจชุมชนที่แขวงสามวาตะวันตก
มันตก
เขตคลองสามวากรุงเทพมหานครหรือบางกอกบ้านเรานะครับก็ท่านสนใจนะฮะติดต่อสอบถามมาได้ทางที่สำนักงานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครนะครับ หรือติดต่อมาที่ประธานกลุ่มคือนายบัญชาพุทธช่างหรือบังบัญชานะครับแล้วเดี๋ยวเราจะให้เบอร์ติดต่ออยู่ด้านล่างนี้ท่านสามารถโทรติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ถ้าหากท่านสนใจนะครับก็วันนี้นะต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอย่าลืมกดติดตามทาง YouTube ของสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครนะครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ